แบกรับมรสุมชีวิตครอบครัวโด่งสิทธิพร อดีตพระเอกยุค 90 เผยชีวิตล่าสุดเปลี่ยนไปไม่เหลือเค้าเดิม เปิดประวัติสิทธิพรนิยมชื่อเล่นโด่งเกิด 25 กันยายน ปี 17 เป็นนักแสดงนักร้องชาวไทย มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ Beautiful Boxer และสุริยคาตและแสดงละครเรื่องฝันที่ปลายฟ้า เราและนายหัวใจเดียวกัน ปิ่นมุกรุกคาตและเคยออกอัลบั้มชุดแรกกับสังกัดคอสโมเรคคอร์ดและเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กชื่อจดหมายจากโลกหนึ่งถึงพ่อสิทธิพรโดยทางด้านสิทธิพรนั้นเติบโตในชุมชนคลองเจ๊กย่านบางจาก มีพี่น้องอีก 4 คน ศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลสวนธนันวัน และจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณา มหาวิทยาลัยศรีปทุม และปริญญาโท คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์โดยทางด้านโด่งนั้นเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการชักนำของพจน์อานนท์และเริ่มแฟชั่นชิ้นแรกจากการถ่ายแบบ มีผลงานตามมาอีก ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปเดินแบบ ถ่ายโฆษณาเล่นละคร และโด่งดังกับมิวสิกวิดีโอเพลง 18 ฝน ของเสือธนพล ซึ่งเชื่อว่าแฟนละครนั้นคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีสำหรับอดีตพระเอกดังในยุค 90 คนนี้ซึ่งชีวิตส่วนตัวนั้นเขาได้แต่งงานกับยุ้ยปัทมวัน ลูกสาวของพ่อรองและมีพยานรักด้วยกัน1คน เป็นลูกสาวชื่อน้องพริมมี่ และต้องยอมรับว่าครอบครัวเค้ามูลคดีนั้น เป็นครอบครัวที่อบอุ่น รักใคร่กลมเกลียวมาตั้งแต่รุ่นพ่อรองแม่ทุมแล้ว และเมื่อรุ่นลูกอย่างยุ้ยปัทมวันที่มีอดีตพระเอกยุค 90 อย่างโด่งเป็นสามี ดูเหมือนความผูกพันความอบอุ่นและความสัมพันธ์ ก็คงไม่แพ้รุ่นพ่อโดยล่าสุดทางด้านครอบครัวรองเค้ามูลคดี พากันไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีทั้งพ่อรอง ยุ้ยและสามีอย่างโด่งสิทธิพร และลูกสาวคนเดียวของทั้งคู่ ซึ่งตอนนี้โตและสูงกว่ายุ้ยแล้ว ซึ่งเป็นภาพครอบครัว ซึ่งยุ้ยจะถ่ายกับลูกสาว ยุ้ยกับพ่อรอง และเพื่อความครบทีม เราจะเห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งเรียกว่าเป็นภาพที่หายากเลยทีเดียว โดยทั้งโด่งและยุ้ยนั้นเป็นคู่สามีภรรยากันมากกว่า 20 ปี โดยก่อนหน้านี้ทางครอบครัวก็ได้เจอมรสุมถาโถมเข้ามา แต่ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ